โอเคมาวันนี้เราอยู่กับเกม Line Rangers นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมา ขุดตัวเก่านั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเบลิโอดัสนั่นเอง และเบลิโอดัสตัวนี้ ผมบอกได้คำเดียวนะ มันเป็นตัวละครตัวแรกที่สามารถทำ โหดมากเลยในช่วงนั้นน่ะช่วงที่มันมาแรกๆอ่ะอยู่ได้เป็นปีเลยและทำไมผมถึงขุดมานั่นเหรอนี่เลยผมมีได้เกียร์โดนแน่นอนมานั่นเองก็เลยสามารถขุดมาได้นั่นเองแล้วก็ผมก็มีเกียร์น้ำเต้าด้วยนะ แล้วมันมี skill โจมตีโดนแน่นอนด้วยใช่ไหมล่ะก็งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะจากใน PVP คลิปนี้มันจะไม่ใช่การรีวิวนะบอกไว้ก่อน คือทำไมถึงไม่ทดลองกันเหรอคลิปนี้ไม่ใช่การรีวิวนะ ไม่ใช่การรีวิวแต่เป็นการซีรีส์ขุดตัวเก่ามานั่นเอง ทำ ที่มันสามารถขุดมาได้นะนั่นก็เพราะว่าผมเปิดเกียร์โดนแน่นอนได้นั่นแหละมันก็เลยขุดออกมาได้เราก็มา เริ่มกันเลยนะจากทีมนี้ อันนี้เขามีอัพแสงอยู่นะ ของเขา ให้กับบาวล็อกดูดิ ไอตัวใหม่ยังโดนเห็นไหม ดูดิขนาดกินทามะมันยังโดนเลยอ่ะ เบลิโอดัสธาตุไม้นะ แล้วคุณกินอ่ะเป็นธาตุไฟบอกแล้ว ในอดีตมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ คือมันโดนทุกธาตุไอตัวนี้มันโกงมากโกง โอ้โหไม่รู้ว่าจะโกงแค่ไหนในอดีตนะ มันโกงสุดๆเลย สตันหมดทุกธาตุ แล้วก็ถึกแต่เดี๋ยวนี้คือก็นั่นแหละมันตามสถานการณ์มันไปอะนะก็คือตัวเก่าๆเจนเก่าๆมันก็จะบางลงบางลงแต่เบลิโอดัสถึงบาง บางมากเลยแหละเดี๋ยวนี้แต่มันก็ยังสตันแม่นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขอดูสักหน่อยว่า มีอันไหนมันพอไปหวังได้ไหม ไอตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวแรกของผมเลยนะที่มันสามารถ ทำให้ผม ปั้นขึ้นยันเพชรหนึ่งได้อะช่วงนั้นน่ะผมไม่สามารถขึ้นเพชรหนึ่งได้นะพอดีว่าไอตัวนี้มันเป็นเกือบตัวแรกเลยแหละเกือบตัวแรกที่ผมปั้นแม็ก ในอดีตน่ะผมปั้นแค่ นิดเดียวมากเพราะว่ากบมันหายากทั้งกบอัลตร้ากบไฮเปอร์น่ะ ในอดีตมันหายากนะหายากมาก เราเลยต้องคิดหน่อยว่าเราจะปั้นตัวไหนซึ่งเบลิโอดัสเป็นหนึ่งในนั้นที่ผมปั้นแค่2ตัวเท่านั้นแล้วสามารถจบเพชรหนึ่งได้ อันนี้จริงนะอันนี้คือเรื่องจริงเลย สามารถจบเพชรหนึ่งได้ ตอนนั้นผมปั้นแค่ ดูริยางแล้วก็บิลูดอสไอ้สองตัวนี้มันสามารถทำให้ผมขึ้นเพชรหนึ่งได้นะ อันนี้เรื่องจริงเลย แค่สองตัวในอดีตนะ ตอนนั้นผมจบแค่ลีกเพชร3ตอนนั้นเพชร3แล้วพอได้เบลิโอดัสมาแล้วปั้นแม็ก กับมูลดุริยางอ่ะ นั่นแหละคือแบบ พีคเลยก็คือมันพาผมจบเพชรหนึ่งได้แค่สองตัวเท่านั้นสามารถจบได้เลย ในอดีตนะ เป็นตัวแรกเลยแหละที่ทำให้ผมแบบว่ามีแรงใจฮึกเหิมทำให้อยากเล่นเกมนี้อ่ะ เบลิโอดัสนะ อ๋อลืมบอกไปในอดีตนะ ตอนนั้นผมยังเปิดดาวินชีไม่ได้ด้วยซ้ำนะ แต่ตัวนี้มันพาผมแบกจริงเบลิโอดัสนะ โอ้โหแต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ไหวฮะ แม่งโดนเขาอัดขาป้อมด้วย เฮ้ยดูดิเนี่ย กินธรรมะสตันโอ้แต่ว่าน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะเพราะข้างหลังมันดันเกินไอ้เจ้าพาวเวอร์ มันเจาะเกิน โอ้โหแพ้เลย นั่นแหละโอเคก็น่าจะพอแล้วแหละเนาะ นี่แหละก็คือการขุดตัวเก่ามาเล่นนะ นี่แหละก็คือเบลิโอดัสในอดีตนะ บอกได้คำเดียวนะแม่งโคตรโหดจริง แต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นตามเจนแล้วแหละ ใหม่ๆเก่าๆมันก็ drop ลงแต่เบลิโอดัสมันก็ถ้ามีโดนแน่นอนมันก็ ยังเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่ามัน drop แค่ ค่าพลังชีวิตมันตายง่ายเกิน แต่ที่เหลือมันยังเหมือนเดิมเลยถ้าใส่โดนแน่นอนนะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการแบบว่าขุดตัวเก่าซีรีส์ตัวเก่ามาขุด ใหม่ จะตั้งชื่อว่ายังไงเดียซีรีส์ขุดตัวเก่ากลับมาเล่นอีกครั้งเหรอ ก็ประมาณนี้แหละนะผมก็มาสนทยายกันนิดนึงนะว่าตัวนี้อดีตมันเคยโกงแล้วมันทำให้ผม อยากจะเล่นเกมนี้ต่อเพราะว่ามันโหดและเคยปั้นแค่2ตัวเท่านั้นมันจบลีกเพชร1ได้แหละโอเคก็ บายสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่นะก็แค่มาขิงกันเล็กๆน้อยๆแหละ ในอดีต